สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bam ชาหน้าแบบบ้านๆเด้อจ้ามื้อนี้แม่หน่อยสิมาทดสอบ อันแห้งทรงใดเนาะจ้าหนึ่งแรง ว่าสิทรงได้ไกลปานใดเนาะจ้าเนาะ แม่หน่อยซื้อสายยางขนาดอันสี่หุนมาร้อยเมตรจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งการทดลองเนาะจ้าพอใส่สายยางสี่หุน อันใดของแม่หน่อยนะจ้าเห็นบ่แดงๆน่ะ มันสามารถเปิดได้สุดเลยบ่ต้องรีไดเลยนะจ้าเด้อ อ่ะเดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลย นี่เนาะจ้านี่ ต่อไปเลย ไล่ตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไล่ตาจักหน่อยแม่หน่อยก็สิพยายาม ฝ่าวยาง นี่เด้อจ้า อันนี้สายยางนี่แม่หน่อยซื้อมา ร้อยเมตรนะจ้าราคาอันหกร้อยเก้าสิบหกบาท นี่จ้า ต่อมาสวนกะแบบแห้งแล้งเด้อ เพราะว่ามันบ่มีน้ำเนาะ แห้งแล้งคักพี่น้องปีนี้เพราะว่า แม่หน่อยสูบน้ำใส่ข้าว สระก็เลยน้ำบ่พอจ้า พุ่นละจ้า พู้นเห็นว่าไกลๆพ่อบ้านเพิ่น ยืนหดอยู่ นี่ ร้อยเมตรนะจ้ะ ยังมา คลิปนี้แม่หน่อยสิบ่มีการตัดต่อเด้อ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปยาวๆไล่ตาแหน่จักหน่อย ตึบ โอ้ยสวนกล้วยก็รกรกเด้อพี่น้อง บ่ได้มาดูแลเฮ็ดแต่ขนมขาย อันนี้บักม่วงพันธุ์เขียวใหญ่ จ้ะ อันนี้บักม่วงแรด นี่จ้าน้ำพอแล้ว นี่ อันพ่อบ้านเพิ่นหดมาแล้วเนาะที่แรกยังไปจนหอดสุดเขต นี่จ้า ร้อยเมตร ความแห้งของน้ำ กับประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ฉีดหอดเลย ทั่วสวน อันนี้มะม่วงแรด เก็บไปกินซุมือมือละสี่หน่วยห้าหน่วย จ้ะ อันนี้เป็นนาแม่น้อยนี่สองไร่นี่ นี่จ้าสองไร่นี่ได้ข้าว ห้าสิบสองกระสอบ เดี๋ยวสิให้เบิ่งได เห็นบ่จ้าพูนพูน จ้าหัวกะโหลกโผล่พ้นน้ำเลยจ้าปีนี้นี่ จังว่าบ่ได้สปริงเกอร์น้ำรดสวน จังว่าสวนแห้งแล้ง อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้นะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่กับพิสูจน์ได้แล้วว่า ไดสองใส้นะจ้า นอกจากจะสามารถ อัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้น้ำหลายกว่าไดใส่เดียวแล้ว ก็ยังสามารถส่งน้ำได้ไกลถึงร้อยเมตรเด้อจ้ะ อ่าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า